คุณผู้ชมครับ ปกติราคาที่ดินในตัวกรุงเทพนะครับที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า ระยะทางประมาณสัก 1-2 กิโลเมตรเนี่ย
อืม
ราคาจะค่อนข้างสูงมาก
ครับ
แล้วก็พบว่า developer หลาย ๆ เจ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทำโครงการบ้านแนวราบสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางโซนเนี่ยเขาสามารถทำเป็นตึกสูงได้นั่นเองนะครับ
อืม
แต่ว่าจากที่เราไปเจอมานะครับก็มีบางโซนอยู่บ้างที่ทำเป็นโครงการบ้านแนวราบ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยระดับราคาจะอยู่ที่ 10 ล้านบาทขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
The Sneak Special EP วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้ออยากได้บ้านที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าและราคาไม่สูงมากมีไหมครับ
มีไหมพี่ปั้น
มีสิครับไม่มีก็จะไม่เกิดคลิปนี้นะเก้ง
ใช่แต่ว่าบ้านราคาจะสูงจะต่ำเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะขอยกตัวเลขมาก็คือประมาณ 2-4 ล้านบาทนะที่ยกงบประมาณนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรามองว่าเป็นงบที่คาบเกี่ยวระหว่างว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าดีหรือว่าจะไปซื้อบ้านดีนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเอาไปพิจารณาต่อได้นะครับ
อ่า อืม ครับ ครับ
ส่วนระยะความใกล้ไกลรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะเลือกเป็นระยะประมาณ4
อืม
กิโลเมตร
อ่า
เพราะว่าผมคิดว่าระยะนี้เนี่ยนะครับจะไม่ไกลจนเกินไปสำหรับการมาใช้รถไฟฟ้าคือถ้าไกลกว่านี้
อืม
จะเริ่มขี้เกียจมาใช้แล้ว
เริ่มรู้สึกว่าใช้ยาก
ใช่แต่ว่าระยะ4 กิโลเมตรนะถ้าเทียบเป็นเวลาก็ไม่เกิน 5-10 นาทีก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยังยอมรับได้ในการที่จะเดินทางมาใช้รถไฟฟ้านะครับและสุดท้ายเลยก็คือรถไฟฟ้าที่เราเลือกจะมาพูดในวันนี้เนี่ยจะเป็นสายสีเขียวนะครับเพราะว่าสายสีเขียวนี่คือรถไฟฟ้าสายหลักเลย
ครับ อ่า ใช่ อืม
คนน่าจะมาใช้งานสายนี้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นสายที่ผ่ากลางกรุงเทพ
อืม
เดินทางไปยังโซนต่างๆได้ง่ายนะครับวันนี้ครับเราเลยรวบรวมโครงการบ้านนะครับในเขตของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับที่ราคาไม่เกิน4ล้านบาทนะครับแล้วก็มีระยะไปใช้งานรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่เกิน4กิโลเมตรจะมีโครงการอะไรบ้างไปดูกันครับ
จากที่พวกเราสองคนไปทำการบ้านหาข้อมูลมานะครับพบว่าโครงการบ้านแนวราบที่อยู่ในเกณฑ์นะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่เกิน4ล้านไม่เกิน4 กิโลเนี่ยในช่วง
อืม
BTS สาย main line เดิมนะฮะจะไม่มีโครงการไหนเลย
อื
main line เดิมก็คือช่วงสายสุขุมวิท
ม ครับ
แล้วก็ช่วงสายสีลมนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะมาพบโครงการต่างๆเนี่ยอยู่ในช่วงรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายทั้งทางเหนือแล้วก็ทางใต้อย่างทางเหนือเนี่ยก็คือช่วงของหมอชิตคูคตนะฮะแล้วก็ทางใต้ก็คือช่วงของสำโรงเคหะนั่นเองนะครับ
สีลมอืม ครับ อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูทางฝั่งทิศเหนือก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
โดยทางฝั่งเหนือเนี่ยสถานีแรกที่เราค้นพบบ้านแนวราบก็คือสถานีสะพานใหม่นะฮะเก้งถ้าพูดถึงสะพานใหม่เนี่ยเก้งคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อืม ผมนึกถึงถนนตัดใหม่เทพรักษ์
อ๋อเทพรักษ์ใช่ไหม
แล้วก็นึกถึงตลาดด้วยตรงนั้นมีตลาดใหญ่อยู่
ใช่ตรงนั้นตลาดใหญ่ก็คือตลาดยิ่งเจริญคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งสาเหตุที่เก้งอาจจะคิดถึงตลาดยิ่งเจริญเนี่ยก็เพราะว่า
อ่า
ตำแหน่งของตลาดเนี่ยเขาอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่เลยแล้วก็ตลาดแห่งนี้นะฮะถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่นะในสถานการณ์ปกติแล้วอ่ะจะมีร้านอาหารค่อนข้างมากเลยรวมไปถึงนะครับคนที่อยู่อาศัยในย่านนี้เวลาเขามาใช้งานตลาดเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางต่อเนี่ยก็สามารถใช้งานพี่วินมอเตอร์ไซค์
ใช่ อืม อืม
รถตู้แท็กซี่ได้ค่อนข้างง่ายด้วย
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่เลือกบ้านในโซนสะพานใหม่นี้นะครับถ้าเขาเลือกขับรถเนี่ยก็จะมีอีก option หนึ่ง
อืม
ก็คืออยู่ไม่ไกลจากตัวทางด่วนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ครับ
ฝั่งแรกก็คือถนนวิภาวดีด้านบนมีทางด่วนดอนเมืองโทเว
อืม
นะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คือถนนสุขาภิบาล5 นะครับก็จะมีทางด่วนฉลองรัชอยู่
ครับ อืม
สามารถเข้าออกตัวเมืองได้ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากตัวโครงการเนี่ยจะพบว่ามีทั้งหมด3โครงการด้วยกัน
อืม
3โครงการเนี่ยเวลาที่เราจะมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยระยะทางใกล้ๆกันอยู่ที่ประมาณสัก3กิโลเมตร3กิโลเมตรนะฮะเวลาจะมาใช้เนี่ยก็อาจจะต้องเรียกรถต่อสักหน่อยอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถแท็กซี่นั่นเองนะครับทั้ง3โครงการเนี่ยเรามาดูฝั่งด้านล่างนิดนึงโครงการนี้ก็คือสิริเพชรพหลโยธิน52นะฮะ
อืม ครับ
สิริเพชรเนี่ยเขาจะอยู่อิงกับถนนหลักอีกเส้นหนึ่งก็คือถนนเทพรักอย่างที่เก้งบอกไปถนนนี้เป็นถนนตัดใหม่ถนนค่อนข้างกว้าง
เทพรัก ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาแล้ว
อืม
มีปั๊มน้ำมันร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะฮะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับส่วนอีก2โครงการที่อยู่ด้านบนก็คือโครงการบ้านลุมพินีทาวิวพหลโยธินสะพานใหม่กับโกลเด้นทาวน์พหลโยธินสะพานใหม่ทั้ง2โครงการนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน
อืม
54/1 ซึ่งเรา2คนเนี่ยเคยไปมาแล้วนะครับซอยเนี่ยจะลักษณะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากทีเดียว
อืม อืม เป็นชุมชนหน่อย
สามารถเดินออกไปด้านหน้าโครงการหาของกินได้ค่อนข้างง่ายเลยมีทั้งตลาดนัดร้านค้าแล้วก็มินิมาร์ทต่างๆนั่นเองครับ
ต่อกันที่สถานีคูคตนะครับผมสถานีนี้เนี่ยเป็นสถานีปลายทางและของรถไฟฟ้าสายสีเขียวฝั่งเหนือ
ครับ อ่า ครับ
มีจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยคือเป็นสถานีที่จะมีอาคารจอดแล้วจรอยู่ด้วย
อ่าใช่แล้ว
อาคารจอดแล้วจรเนี่ยนะครับจะเป็นอาคารที่จอดรถของทางรถไฟฟ้าเขาที่จะเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยขับรถมาจอดแล้วก็เดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยดังนั้นเนี่ยโครงการที่อยู่รอบๆในโซนของรถไฟฟ้าสถานีนี้ก็ไม่ต้องพึ่งวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าแท็กซี่ก็ได้นะครับคือสามารถขับรถของตัวเองเนี่ยแหละมาจอดที่อาคารนี้
อืม ครับ อืม จากที่บ้าน มาจอดที่อาคารนี้
จากที่บ้านเนี่ยมาจอดอาคารนี้แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าใช้งานได้เลยนะครับ
ครับผม
นอกจากนี้นะครับทำเลในโซนนี้ยังอยู่ไม่ไกลจากสวนสุขภาพตรงแยกคปอ.ด้วยก็สามารถที่จะขับรถไปวิ่งออกกำลังกายตรงนั้นได้นะครับ
ครับ
ส่วนโครงการที่เข้าเกณฑ์เนี่ยคุณผู้ชมในย่านนี้นะครับจะมีอยู่5โครงการด้วยกัน
ห้าโครงการ
แต่ด้วยทำเลตรงนี้จะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างกรุงเทพกับปทุมธานีพอดีจะมี3โครงการด้านบนเนี่ยนะครับที่อยู่อิงไปทางจังหวัดปทุมธานี
อืม ครับ
ส่วน2โครงการด้านล่างเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึง3โครงการด้านบนก่อนก็คือจะมีโครงการ
อ่า
Golden Town พหลโยธินลำลูกกา
อืม
โครงการ Brighton คูคตสเตชันแล้วก็โครงการ Tempo Town ดอนเมืองทูปะเตมีนะครับ3โครงการนี้เนี่ยจะอยู่อิงกับถนนลำลูกกานะครับ
ครับผม
จะเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตอิงไปทั้งทางโซนพหลโยธินก็ได้หรือว่าจะขึ้นเหนือไปโซนรังสิตก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีถนนลำลูกกา
อืม อ่า
11 ที่เราสามารถจะขับเชื่อมโยงไปออกถนนรังสิตนครนายกได้เลย
อืม ใช่
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่อาจจะมีบ้านเดิมมาอยู่ในโซนรังสิตนะแล้วก็มี
อืม
ลูกๆหลานๆที่เขาอาจจะขยับขยายมาอยากจะมาอยู่ใกล้ BTS มากขึ้นนะครับและจากทำเลของทั้ง
ครับ
3 โครงการนี้นะครับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมีห้างโลตัสลำลูกกาที่จากทั้ง
อืม
3 โครงการนะสามารถขับรถไปได้ในระยะประมาณ 1-2 กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ
มาต่อกันที่อีก2โครงการที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้ของสถานีกันบ้างนะครับ
อืม
ซึ่ง2โครงการนี้เขาจะอยู่อิงกับถนนหลักก็คือถนนสายไหมนั่นเองคุณผู้ชมใน2โครงการนี้นะฮะก็คือโครงการบริทาเนียสายไหมกับโครงการเวิร์ฟสายไหมพหลโยธินนะครับทั้งคู่เนี่ยเวลาจะมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณสัก 2.6 กิโลเมตรแล้วก็ 3 กิโลเมตรครึ่งนั่นเองนะครับซึ่งถนนสายไหมเนี่ยเป็นถนนที่เป็นถนนสายสั้นๆนะเก้งแต่ว่าในการเดินทางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ค่อนข้างหลากหลายเลยอย่างฝั่งทิศเหนือของสายไหมเนี่ยก็จะมีซอยที่เราสามารถขับรถลัดเลาะไปในซอย
อืม
ไปเชื่อมกับลำลูกกาได้
ครับ
แล้วก็ไปใช้รถไฟฟ้านั่นเองนะครับ
อืม
ฝั่งทิศใต้ก็จะไปเชื่อมกับถนนเพิ่มสินนะฮะส่วนทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาจะไปเชื่อมกับซอยพหลโยธิน 54/1 เพื่อไปใช้งานพหลโยธินแล้วก็วิภาวดีรังสิตและทางฝั่งขวามือนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนหทัยราษฎร์แล้วก็สุขาภิบาล 5 ก็สามารถไปใช้วงแหวนรอบนอกได้นะครับหรือว่าจะเลี้ยวลงสุขาภิบาล 5 ไปใช้ทางด่วนฉลองรัชได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถนนสายไหมเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของอาหารการกิน
อืม
นะฮะอันดับแรกที่ผมนึกถึงก่อนก็คือตลาดวงศกรนะฮะตลาดวงศกรนี้เป็นตลาดใหญ่ของชุมชนชาวสายไหมนะครับแต่นอกจากตลาดวงศกรแล้วเนี่ยก็จะมีอื่นๆอยู่ด้วยนะฮะมีแมคโครฟู้ดเซอร์วิสมีบิ๊กซีมีตลาด
อ่าครับ
AC แล้วก็ตลาดสายไหมนะครับรวมไปถึงจะมีร้านอาหารต่างๆที่เปิดตั้งแต่ช่วงกลางวันจนไปถึงกลางคืนเลยครับ
อืม ขยับมาที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวฝั่งใต้กันบ้างนะครับ
ครับผม
สำหรับโครงการที่เข้าเกณฑ์ว่ามีราคาไม่ถึง
อืม
4 ล้านบาท แล้วก็อยู่ระยะไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่เกิน 4 กิโลเมตรเนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือสถานีสำโรงเป็นต้นไปนะครับผมอย่างช่วงแรกเนี่ยเราขอพูดถึงสถานีสำโรงแล้วก็สถานีปู่เจ้านะครับ
สำโรง ครับ
ช่วงของ 2 สถานีเนี่ยนะครับจะมีโครงการที่เข้าเกณฑ์เนี่ยอยู่ทั้งหมด 3 โครงการด้วยกัน จะมีทั้งโครงการที่เป็นทาวน์โฮม2ชั้น แล้วก็มีทาวน์โฮม3ชั้นด้วยนะครับซึ่งทำเลตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มเห็นแหล่งงานต่างๆ
อืม
ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น
อืม
อย่างเช่น โรงงานผลิตรถยนต์ ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงบริษัท
อืม
SME ต่างๆนะครับแล้วก็ตามซอยต่างๆ
ครับ
ในย่านนี้ก็จะมีร้านค้าที่เป็นของชุมชนดั้งเดิมที่เขาอาศัยอยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วหลากหลายเลยนะครับ
ครับ
อย่างถ้าใครที่ไม่ได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ย
อืม
ในย่านนี้ถ้าเราอยากจะไปตามซอยต่างๆนะเขาจะมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกรถสองแถวเนี่ยให้บริการตลอดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางสาธารณะได้นะครับ
รถสองแถว อ่า ครับ
ส่วนห้างหลักๆในย่านนี้นะก็จะมี
อืม
2 ห้าง มี Imperial World สำโรงนะครับแล้วก็ห้าง
ครับ
Big C Jumbo ปู่เจ้านะครับทีนี้กลับมาดูทั้ง 3 โครงการครับจากแผนที่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตำแหน่งของโครงการเขาจะอยู่คนละฝั่งของถนนสุขุมวิทเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ซึ่งในแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมี character ของทำเลที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างฝั่งแรกเลยที่จะพูดถึงจะเป็นฝั่งขวาของถนนสุขุมวิทก่อนหรือว่าฝั่งสุขุมวิทเลขคี่นะครับตรงนี้จะมีโครงการ
อืม ครับ
The Triple สุขุมวิท 113 ศรีนครินทร์ตั้งอยู่นะครับฝั่งเนี้ยจะค่อนข้างได้เปรียบเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะเพราะว่าจะเป็นฝั่งชุมชนที่อิงไปทางถนนศรีนครินทร์ใซึ่งเป็นถนนที่มีความเจริญเนี่ยนำมาก่อนแล้วนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็ในอนาคตถนนศรีนครินทร์ตรงนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางของคนในย่านนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือฝั่งสุขุมวิทเลขคู่นะครับฝั่งนี้จะมีโครงการไอโคเปนสุขุมวิท
ครับ
76 ตั้งอยู่นะครับ ซึ่งทำเลตรงนี้จะมีทั้งความเป็นชุมชนเดิมนะครับมีแหล่งงานขนาดใหญ่นะ
อืม
แล้วก็จะมีถนนเส้นหนึ่งก็คือทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ
ครับผม
สามารถที่จะใช้เชื่อมโยงไปขึ้นทางด่วนในตัวเมืองได้บางทีถนนสุขุมวิทรถติดเงี้ยเราก็เลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ
อ่า ครับ
รวมถึงใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีถนนปู่เจ้าสมิงพรายถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะใช้เชื่อมไปยังวงแหวนอุตสาหกรรม
อ่า
หรือว่าไปทางพระราม 3 ก็ได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งโครงการนะครับก็คือพรีเมียร์แกรนด์สุขุมวิทปู่เจ้า โครงการนี้เนี่ยจะอยู่ขยับลงมาด้านล่างหน่อย
ครับผม
ตำแหน่งโครงการจะอยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกนะครับก็จะสะดวกกับคนที่ใช้เส้นวงแหวนเนี่ยในการเดินทางเป็นหลักนั่นเองครับ
อืม ถัดมาจากสถานีปู่เจ้านะครับเราจะเจอกับอีก2สถานีก็คือสถานีช้างเอราวัณแล้วก็สถานีโรงเรียนนายเรือนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งใน2สถานีนี้ก็จะไม่มีโครงการที่เข้าเกณฑ์อยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชุมชนหมู่บ้านเก่า
ครับ
กับสถานที่ราชการนั่นเองแต่เราจะมาเจอกันที่สถานีถัดไปนะฮะก็คือสถานีปากน้ำแล้วก็ศรีนครินทร์เจออยู่2โครงการด้วยกันนะครับ
ครับ
ผมขอพูดถึงตรงโซนปากน้ำนิดหนึ่งคุณผู้ชมถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยทางฝั่งซ้ายมือของสุขุมวิทเนี่ย
อืม
จะเป็นชุมชนปากน้ำเก่านะครับที่เป็นชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีคลองตัดผ่านนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งทางฝั่งเนี่ยปัจจุบันจะไม่มีที่ดินที่พอพัฒนาเป็นโครงการจัดสรรและ
อืม
เขาจะถูกผลักออกมาที่ฝั่งขวาของถนนสุขุมวิทที่มาอิงกับถนนศรีนครินทร์แล้วก็วงแหวนมากกว่านะครับโครงการแรกก็คือ The Color Living ศรีนครินทร์วงแหวนนะฮะอีกโครงการหนึ่งก็คือ Indie 2 ศรีนครินทร์นะครับ2โครงการนี้นะครับเวลาที่เรามาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยระยะทางก็ไม่ต่างกันมาก 3.2 กิโลเมตรกับ 4 กิโลเมตรนะครับซึ่งผมมองว่าคนที่เลือกบ้านในโซนนี้นะฮะอาจจะมีความต้องการในเรื่องของการนอกจากใช้รถไฟฟ้าแล้ว
อืม
มาใช้ถนนศรีนครินทร์
อืม
กับวงแหวนรอบนอกเป็นหลักในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับส่วนความอุดมสมบูรณ์ของทั้ง2โครงการเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ถ้าถนนด้านหน้าโครงการออกมาเนี่ยก็จะมีพวกร้านค้าร้านอาหารมินิมาร์ทตลาดนัดเล็กๆอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างโครงการอินดี้2ศรีนครินทร์ที่พวกเราเคยไปมาแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
บริเวณด้านหน้าโครงการประมาณแค่200 เมตรเนี่ยก็จะมีพวกร้านกาแฟมินิมาร์ทร้านข้าวเนี่ยเปิดให้บริการเต็มไปหมดเลยครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับก็คือสถานีแพร่กษาและก็สถานีเคหะนะครับ
ครับผม
ทั้ง2สถานีเนี่ยนะครับจะมีโครงการบ้านที่เข้าเกณฑ์เนี่ยอยู่ทั้งหมด3โครงการด้วยกันจะเป็นโครงการทาวน์โฮม2ชั้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีระดับราคาเริ่มต้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่2ล้านกลางๆก็มีนะครับผมนี่เรามาดูโครงการแรกกันจากแผนที่เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีโครงการหนึ่งที่อยู่ฝั่งด้านบนก็คือโครงการอินดี้ศรีนครินทร์แพร่กษานะครับ
อืม ครับ อืม อ่า
โครงการเนี่ยจะเข้าออกหลักๆเนี่ยจากทางถนนแพร่กษาเลยซึ่งถนนเส้นนี้นะครับถือว่าเป็นถนนเส้นหลักคนในย่านนี้เส้นหนึ่งเลยที่จะเชื่อมโยงตั้งแต่ถนนสุขุมวิทไปออกถนนตำรุบางพลีนะแล้วก็เลยออกไปนิดนึงเนี่ยก็จะไปเจอแหล่งงานที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปูแล้วนะครับส่วนสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้โครงการนี้ก็คือสถานีแพร่กษานะครับ
อืม อืม อ่าใช่ ครับ
มีระยะจากโครงการไปเนี่ยประมาณสัก3กิโลเมตรครึ่งแล้วก็บริเวณรถไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งห้างโรบินสันแล้วก็บิ๊กซีเนี่ยให้ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ด้วยครับ
ครับผม ส่วนอีก2โครงการที่อยู่ด้านล่างนะครับจะมีโครงการ Best City Park สุขุมวิทบางปู
อืม
แล้วก็โครงการนครทอง Living 2 นั่นเองคุณผู้ชมตำแหน่งของ2โครงการเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาสามารถเข้าออกถนนหลักได้2ฝั่งเลยก็คือทางฝั่งแพร่กษา
อืม ครับ
แล้วก็ทางฝั่งสุขุมวิทอย่างทางฝั่งถนนแพร่กษานะครับซอยที่สามารถเข้ามาโครงการนี้ก็คือซอยเทศบาลบางปู 37 แล้วก็ทางฝั่งสุขุมวิทนะครับซอยที่สามารถเข้ามา2โครงการนี้ก็คือซอยเทศบาลบางปู
อืม
47
อืม
หรือว่าคนแถวนี้เรียกว่าซอยมีจงมีนะครับซอยมีจงมีบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุมชนร้านค้าที่ค่อนข้างคึกคักเลยมีร้านทองร้านอาหารต่างๆตึกแถวเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งข้อดีของ2โครงการนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้เส้นทางลัดเลาะได้2ฝั่งนั่นเองแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะมีนิดหนึ่งนะฮะก็คือบริเวณถนนด้านหน้าของทั้ง2โครงการเนี่ยถนนจะไม่ได้กว้างมากเพราะว่าเป็นถนนของหมู่บ้านเดิมนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเขายกทางให้เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคนแถวนี้ก็นิยมใช้เส้นทางลัดเลาะเหล่านี้เช่นเดียวกับเรานั่นเองนะครับแต่ว่าข้อดีก็มีเหมือนกันนะเก้ง
อืม อืม ครับ อืม
ก็คือระยะไปใช้รถไฟฟ้าเนี่ย2โครงการเนี่ยอิงกับสถานีเคหะเป็นหลัก
ครับ
ระยะไปใช้รถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 1.4 กิโลเมตรแล้วก็
โอ้
2.1 กิโลเมตรนะถือว่าค่อนข้างใกล้ทีเดียวนะครับและยังสามารถใช้เส้นทางลัดนะครับเพื่อวิ่งเข้าไปด้านหลังของโรบินสันบริเวณสถานีแพร่กษาได้อีกด้วยครับ
ครับ และนี่ก็คือบ้านที่มีระดับราคาไม่เกิน 4 ล้านนะครับแล้วก็มีระยะไปใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่เกิน 4 กิโลเมตรที่พวกเราหามาให้คุณผู้ชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมในการหาบ้านที่มีราคาแล้วก็ทำเลที่ถูกใจได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าจากทั้งทำเลแล้วก็ราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับ
ครับผม อืม อืม
บ้านทุกโครงการเนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมหมดเลย
ครับผม
นะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับจะมีทาวน์โฮม3ชั้นอยู่ประมาณ2โครงการนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสะท้อนให้เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าใครที่อยากได้บ้านแฝดหรือบ้านเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ในราคาและทำเลแบบนี้นะจะไม่มีเลยนะครับ
เป็นความจริงที่โหดร้ายพอสมควร
<laughs> ก็ต้องยอมรับกันไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มงบประมาณนะอันนี้ยังมีอยู่หรือว่าขยับไปในทำเลที่อยู่ไกลจากรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็สำหรับโครงการไหนนะครับที่เข้าเกณฑ์นะครับแต่ว่าพวกเราสองคนตกสำรวจไปนะก็อาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อมูลของโครงการที่เข้าเกณฑ์เหล่านี้นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆท่านอื่นนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
และสำหรับโครงการไหนนะครับที่เราพูดถึงในวันนี้นะฮะและทางทีมงาน ThinkofLiving ได้เคยไปทำรีวิวเจาะลึกหรือว่าวิดีโอเอาไว้เนี่ยเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ทาง
อืม
description ด้านล่างนะครับ สำหรับ The Sneak แอบย่องส่องอสังหา Special EP วันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ